หรือยัง
เลลาลาสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ ช่องอะไรบอกก่อน
ด้านไหนนะฮาวิทนั่นเองกระดิกกระดิกกระดิก เฮ้ยเจ้าตัวนี้มาเอฟทุก
โอเค
episode เลยเนี่ย
อันนี้เราจะมา เอ่อคุยเรื่องโควิดต่อนะ เมื่อวานมีตอนที่หนึ่งแล้ว วันนี้มีตอนสองมาอีกแล้ว คุยเรื่องโควิดนี่แหละ
มาทุกวัน
ไปไหนไม่ได้อยู่ในเนี่ย โอเค
ติดมาเป็นอาทิตย์ละ
เรา จะพา เจ้าฆาตกรจิ๋วที่โหดร้ายที่สุดในโลก
มาอัญเชิญ
มาแนะนำตัว มาแนะนำตัวนะครับ
ครับ แต่ติดไม่ได้หรอก
อ่าก็ เนี่ยนี่นี่ดูหน้าตาเขา
ลูก <laughs> น่าเกลียด
น่ารักน่ารักเหมือนก้อนไอติมเซเว่นเส้นเลยนะ
ไม่มันไม่เหมือน
แล้วก็นี่ไง
มันเหมือนกระบองเพชรจิ๋ว
อ่า ใช่ใช่อย่างนั้นนะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆมากๆก็เหมือนดาเคาะ
เนี่ยดูดู ดูเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้น
แต่ก็โหดมากเลยครับ
เป็นฆาตกรโกโควิดสิบเก้า
ฆาตกร โหดที่สุดในโลกตอนนี้ และยังตามจับตัวไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
เพราะว่าเพราะว่า
ฆาตกรโควิดสิบเก้า
เหมือนฆาตกรร้อยหน้า
ล้านหน้าดิ
เกิดมาครั้งแรกหน้าตาเหมือนจีน เกิดที่เมืองอู่ฮั่น เป็นคนจีนนะครับ
เออ
คุยจีนชงเชงชงเชงสักพักเดียว คุยอังกฤษเลยเห็นไหมเนี่ย แปลงร่างไปอยู่ประเทศอังกฤษ แปลงร่างเป็นฝรั่งเฉยเลย นี่ไปอยู่แอฟริกาใต้ดำปีเลย
ก็แบก
<laughs> นี่มาอยู่บราซิลก็มี แล้วตอนนี้เห็นว่ามันมีสายพันธุ์เขาแปลงร่างเป็นแขกอินเดียด้วยนะ แต่ไม่เห็นลงในชาร์ตนี้ เขาเรียกว่า สายพันธุ์เบงกอลอะไรเนี่ยอ่านะ มาจากอินเดีย แต่ว่านี่เขาไม่ได้ลงในนี้ผมเอาให้ดูแค่นี้คือนี่ในข่าวล่าสุด
แต่ประเทศไทยอ่ะเป็นเชื้อ
อ่า ที่เขาได้ชื่อว่า covid สิบเก้า
เชื้ออังกฤษ
นี้เพราะว่าอะไร
เขาเกิดในปีสองพันสิบเก้านั่นเองคศสองพันสิบเก้า
อ่าก็เลยตั้งชื่อตามปีที่เขาเกิดนะ
เงี้ยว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 
ก็เอาอย่างนี้เลย
ตอนนี้มาทุก episode
แล้วก็ โอเค ถ้าเป็นแล้วอ่ะ มาดูว่า อาการเป็นไง อ่า มาสิครับ มาครับ อ่า นี่อาการนะครับ ก็หลายคนอาจจะกังวลว่า ฉันเป็นหรือยังเนี่ย ดูคล้ายๆ อันนี้ดูนะครับ อาการ จริงๆแล้วก็คือ หนึ่งในสองอย่างนะ หมายถึงว่า อ่า ส่วนมากคือจะมีไข้ มันจะมีไม่ใช่ว่าเป็นไข้ปุ๊บ ใช่ ไม่ แต่มีประวัติว่า เออ เคยเป็นไข้มา สองสาม วันติดๆกันอย่างนี้นะ แล้วก็ มีอุณหภูมิสูง สามสิบเจ็ดจุดห้า ตามนี้เลย
ขึ้นไป
อ่า แล้วก็เราก็ต้องมีอาการร่วมอย่างเงี้ยครับ หนึ่ง อย่างเช่น ไอ น้ำมูก เจ็บคอ หายใจลำบากนี่เริ่ม เริ่มหอบ เริ่มอะไรนี่นะครับ อันนี้จะ จะเป็นเยอะแล้วนะ ต้องรีบไปหาหมอ แล้วก็ ไปตรวจได้เลยนะครับ อ่า แล้วทีนี้ เรามาดูว่าสถานการณ์ วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวรอแป๊บ
ต่อ
อันนี้ไง ตอนนี้ลงขาวแล้วเห็นไหม อันนี้ของกรุงเทพธุรกิจนะผมชอบเขามาดูเขาทำสีน่ารักดี อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับที่เราคุยกันนี่คือติดเชื้อเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ สองพันหนึ่ง กว่าๆนะวันนี้ยัง สองพันกับสิบสอง รายนี่เยอะนะครับ ไม่ใช่ลดลงอยู่อย่างเงี้ยอันตราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสิบห้ารายเหมือนกันเมื่อวานก็เสียชีวิตสิบห้ารายเหมือนกันนะ เรา มีผู้ป่วยหนักเยอะนะเดี๋ยว ให้ดูว่าผู้ป่วยหนักอ่ะอ๋อนี่จังหวัดเดี๋ยวก่อนคุยกันโอเคนี่ดูข่าวของไอ้นี่เลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนี่ครับรายงานมาแล้ว สองพันสิบสอง รายเสียชีวิตสิบห้ารายเหมือนเมื่อวานนะแล้วก็ ยอดสะสม ผู้ป่วยนะนี่ยังไม่ถึงเดือนนะจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนเนี่ย สามหมื่นกว่าคน รวมปุ๊บแล้วก็รวมกับรายเดิมที่เคยเป็นมาเมื่อตั้งแต่เริ่มแรกอะรวมแล้วตอนนี้หกหมื่นคนนะก็คือผู้ป่วยสะสมนะแต่ว่ารู้สึกจะรักษาหายไปเนี่ย
อืม
รักษาหายไปสองหมื่นคนตอนนี้ยังรักษาอยู่โรงพยาบาลสองหมื่นเจ็ด และอาการหนักนี่น่าเป็นห่วงเมื่อวานอาการหนักรู้สึกห้าร้อยกว่าคนนะ ก็ยังมีเสียชีวิตสิบห้าคนวันนี้อาการหนักหกร้อยเก้าสิบ ห้าคน
ห้าคน ไม่คน
ต้องรอฟังข่าวว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงน่าสลดน่าสงสารคนที่เป็นนะครับ แล้วก็ เออเดี๋ยวมาดูดิว่า อ่ะมาดูยอดคนเสียชีวิตนะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นมานะสิบห้าเมษายนต้นมานะสิบห้า สิบหกไม่มี พอมันเพิ่งเริ่มเป็นตอนต้นเดือนพอนี้มันจะถึงถึงช่วงเวลาตีทวดแล้ว ก็คือเริ่มมีตายมาแล้ว ไล่มาเรื่อยนะครับตัวเองนะ ถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่สิบห้า สิบห้าแล้วแล้วยังมีผู้ป่วยที่อาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนี่อยู่ หลายร้อยคนอะ ไม่อยากคิดเลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อ่าโอเคแล้วเรามาดูว่าจังหวัดไหนที่ดูสถิติก็ทำไว้นะจังหวัดไหนที่
เยอะที่สุด
อ่าเยอะที่สุดมาดูซิแต่งตะแตน
เออไม่ต้องเดาก็ได้มีจังหวัดแรกเลยอะ
จังหวัดอะไรเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เอ้า
ซ้าย
อ่าโอ้มาแล้วสิบจังหวัดที่พบผู้ป่วยโควิด
นั่นไง
มากที่สุด
ต้องหาเลย
อันดับหนึ่ง
กรุงเทพ
เมืองหลวงครองแชมป์ทุกอย่างคนอยู่เยอะความเจริญอะไรทุกอย่างสลัมสกปรกก็อยู่นี่สะอาดที่สุดก็อยู่นี่ผู้ป่วยเยอะที่สุดก็อยู่นี่นะครับ
<laughs>
แล้วก็เมืองเอ้ยส่วนมากเมืองใหญ่ๆนะดูเชียงใหม่เนี่ยคือสถานที่ท่องเที่ยวนะ
เชียงใหม่ก็ใหญ่
แล้วก็ชลบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนนทบุรี
ชลบุรีก็ท่องเที่ยว นนท์
เอ๊ะไม่รู้มีอะไร
นนท์ นนท์มันเกี่ยวอะไรกับนนท์ด้วย
อ่า นนทบุรีเกี่ยวดิมันระบาดได้หมดแต่เขาให้ดูว่าที่ไหนมันคนระบาดเยอะนี่ครับตามตามตามที่เห็นเลยครับ
สมุทรปราการ สมุทรปราการ
อ่า
ประจวบ
โอเคตามตามนี้นะก็ให้ดูไปคร่าวๆระวังตัวท่านท่านอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองไหนก็
สมุทรสาคร ปทุม สุราษฎร์แล้วก็สงขลา
ระวังตัวนิดหนึ่งถ้ามีถ้ามีมันระบาดเยอะก็ระวังตัวนิดหนึ่งเพราะบางจังหวัดเขาไม่ได้ประกาศอย่างกรุงเทพประกาศหลายอย่างนะเหมือน
สงขลาติดน้อยสุดเลย พ่อ สมุทรสาครติดเยอะนะสิ
เหมือนการศึกษา ติดเยอะ สมุทรสาครนี่ครั้งที่แล้วเขาระบาดไงครั้งที่แล้วเขาระบาดไงเขายังอยู่
เจ็ดร้อยเอง ใช่
อ่าโอเคแล้วมัน
แต่ว่าเขาน้อยลงมากแล้ว
มันอาจจะยาวไปนิดนึงแหละเพราะว่า เอาเอาเอาประกาศของ ของเอ่อกระทรวงศึกษาธิการก่อน ประกาศ นักเรียนนักศึกษานะครับ
เปิดวันที่หนึ่ง
เลื่อนเลื่อน เปิดเทอมไปอีกสิบห้าวันไหมใช่ไหมปกติจะเปิดวันวันที่สิบหกสิบสิบเจ็ด
ใช่ใช่ไหม สิบเจ็ด ใช่
พฤษภา ไปเปิดวันที่
หนึ่ง
วันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะ อันนี้ยังไม่แน่นอนนะครับต้องดู ไปเป็นวันๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโอเคอันนี้ จบแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ มาต่ออีกว่า
เออทำ
มีคนสงสัยว่าหลายคนนะผมเหมือนผมอ่ะเป็นภูมิแพ้ก็มีน้ำมูกน้ำหูน้ำตาอย่างเงี้ยคิดว่าเอ้ยเราเป็นโควิดไหมก็กลัวทั้งบ้าน นะ ทีนี้ว่าอาการมันคล้ายกันระหว่าง
สามจุด แปด
ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ แล้วก็
โควิด
ไวรัสสองพันสิบเก้าโควิดเนี่ย อาการมันคล้ายกันมากเลย
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาข้อมูลอ่าเราจะเอาข้อมูลมาให้ดูว่าที่มันคล้ายกันอ่ะมีตรงไหนไม่ใช่หรือว่าอะไรใช่เงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับโอเคปิดคลิปหน่อยครับ
ครึ่งครึ่งอ่ะ คลิปหน้าเจอกันบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ถ้าอยากเจอตุ๊กตาตัวนี้อีกคอมเมนต์มานะครับ
สวัสดีครับ
บายคลิปหน้า